มือหน่อยจับมือหน่อยจับมือแสดงความยินดีแสดงความยินดีหน่อย แสดงความยินดีหน่อยฮะขอให้ จับมือแสดงความยินดีในฐานะผู้ปราศัยร่วมกันหน่อยฮะ จัดให้แล้วนะฮะจัดให้แล้วนะครับ ขอบพระคุณนะครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ นี่นะฮะพี่น้ำนะฮะสสคุณภาพนะครับที่มีแฟนนานทุกแฟนมากที่สุดของประเทศไทยนะอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ พี่น้ำนะฮะพี่น้ำนะ นี่นะครับ นี่นะฮะ โอ้น้องๆชมว่าพี่น้ำน่ารักมากนะฮะเสื้อพี่น้ำหรือเสื้อใครครับทำไมดูตัวใหญ่ครับผม เอาเสื้อพี่กัดนะเสื้อพี่กัด โอเค ถามให้แล้วนะถามให้แล้วนะเสื้อพี่กัดนะเสื้อพี่กัดนะ
ไปตระเวนหน่วยเลือกตั้งมาเลย
ไปตระเวนหน่วยเลือกตั้งมานะครับครับผมครับ
เราได้มีการ
นี่นะฮะ
เรื่องของโครงสร้างการบริหาร
สำหรับท่านที่ขอมาผมก็จัดให้ไปแล้วนะฮะ
ในการรับเลือกตั้งซ่อม
ตันที่ทำหน้าที่นี้
นะครับ การเลือกตั้งถึงแม้จะเป็นการเลือกตั้งซ่อม
อะไรก็ได้ค่ะแล้วแต่
จับมืออีกทีจับมืออีกทีแสดงความยินดีฮะ
ครั้งนี้เนี่ยมันมีความหมายมากกว่าการเลือกตั้งซ่อม
นี่นะฮะนี่นะฮะ
ผลออกมาว่าเราได้รับการ ยอมรับจากพี่น้องประชาชนในนามพรรคเพื่อไทยนะครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
สบายใจกันทุกฝ่ายนะฮะส
เลยจะ
บายใจกันทุกฝ่าย
กลับมาฉกอย่างเงี้ย หน้าที่พวกเราคือหน้าที่จัดการ
ขอบคุณทางพรรคก้าวไกลด้วยนะครับในฐานะที่เป็นแนวร่วมในการต่อสู้ทางฝ่ายประชาธิปไตยและขอบคุณพี่น้องประชาชนนะครับที่ได้มอบความไว้วางใจให้กับพรรคเพื่อไทยได้มาทำหน้าที่แทนฝ่ายประชาธิปไตยนะครับ
ฉันผู้แคปไม่ทันถ้าแคปไม่ทันต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าเราจัดไป2 รอบแล้วนะฮะ2 รอบแล้วนะฮะ
รอบสามจะเฝือมาก
นี่นะทีมงานนะฮะคุณภาพนะ